แถลงอาการอาพาธของหลวงปู่ไม อินทสิริ ฉบับที่ 4 กราบนมัสการพระคุณเจ้าและกราบเรียนคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ไม อินทสิริ เนื่องด้วยหลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ด้วยอาการเหนื่อยหอบ หัวใจเต้นผิดจังหวะอ่อนเพลีย ฉันภัตตาหารไม่ได้ ความดันโลหิตตก ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำมาก ระดับอัลบูมินในเลือดต่ำ การทำงานของหัวใจล้มเหลว การหายใจล้มเหลวและภาวะโลหิตจาง ติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรง ถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลัน ทางการแพทย์ได้ถวายการรักษา ใส่สายเพื่อระบายน้ำดีที่ติดเชื้อออกเป็นการเร่งด่วน ถวายยาปฏิชีวนะ ถวายการฟอกไต ถวายยาเพิ่มความดันโลหิต แก้ไขภาวะความเป็นกรดในเลือด แก้ไขภาวะของเสียคั่ง ผลการรักษาอาการอาพาธของหลวงปู่ไมดีขึ้นตอบสนองต่อการรักษา แต่ยังไม่พ้นภาวะวิกฤต ต่อมาหลวงปู่เริ่มมีภาวะแทรกซ้อนของอาการสมองขาดเลือด และมีหลอดเลือดแดงอุดตันเฉียบพลัน ที่ขาทั้งสองข้าง มีภาวะเลือดเป็นกรดกลับซ้ำอีกครั้ง ความดันโลหิตตกมาก คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง เต็มสุดกำลังความสามารถ เนื่องจากอาการอาพาธของหลวงปู่ครั้งนี้หนักและรุนแรงมาก ระยะหลังธาตุขันธ์ของหลวงปู่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา หลวงปู่ได้ละสังขารด้วยอาการสงบ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี ในวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 1:12 น.จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา อ่านจากประกาศของโรงพยาบาลรามาธิบดี แจ้งคณะศิษยานุศิษย์ เพื่อทราบ หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง ได้ละสังขารอย่างสงบแล้ว เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 1:12 น.ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุ 73 ปี 53 พรรษา คำสั่งเจ้าอาวาสวัดป่าเขาภูหลวง เรื่องการบำเพ็ญสรีระสังขารหลวงปู่ไม อินทสิริ เนื่องด้วยขณะนี้ อยู่ในสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 และวัดป่าเขาภูหลวง อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ตามที่ทางราชการประกาศให้ทราบแล้วนั้น จึงแจ้งการปฏิบัติในการบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารหลวงปู่ไม อินทสิริ เป็นการภายใน ไม่อนุญาตให้บุคคลที่มาจากสถานที่อื่นเข้าร่วม เพื่อความปลอดภัยและเป็นระเบียบ ส่วนการบำเพ็ญกุศลอย่างเป็นทางการ จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งในโอกาสต่อไป จึงเรียนมาและเจริญพรมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน พระครูใบดีกาอมร อุทโย เจ้าอาวาสวัดป่าเขาภูหลวง